เนื้อหาเลยนะครับเพราะว่ามีเนื้อหาหลายอย่างด้วยกัน นะครับเรื่องแรกที่จะแจ้งให้ทราบ ก็เป็นการเสริมท่านประธานศูนย์นะครับเรื่องของ สภาพปัญหาของคณะกรรมการนะตามที่ได้รับฟังมาแล้วก็ที่ประชุมมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินเนี่ย ในส่วนที่ระดับเขตระดับอำเภอก็ตามจะมีปัญหาทุกที่ในส่วนของศูนย์เราก็เหมือนกันนะครับ ในปีนี้ทางคณะกรรมการของเรานั้นได้คุยกันแล้วนะครับว่า เกี่ยวกับการตัดสินนั้น มีคณะกรรมการที่เราแต่งตั้งแล้วก็จริงแต่เวลามาปฏิบัติหน้าที่นั้น บางครั้งบางกลุ่มหรือบางชุดเนี่ยมาไม่ครบครับมีภารกิจอื่นมีภารกิจด่วนอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการตัดสินจึงมีปัญหาเช่นมีสองคนบ้างสี่คนบ้าง บางทีนะครับก็จะมีปัญหา เมื่อมีปัญหาเราก็ให้ทางคณะกรรมการ ได้ทำบันทึกหรือว่าแจ้งเราจะมีคณะกรรมการกลาง เป็นผู้ไปดูนะครับเพื่อให้เกิดความยุติธรรม นะครับเพราะว่า ทุกโรงเรียนที่ส่งเข้าประกวดหรือส่งเข้าแข่งขันนั้นต่างก็มุ่งหวัง เพื่อให้ เกิดความให้นะครับเปิดโอกาสให้ในกิจกรรม หลังจากที่ที่ไม่มีซ้ำก็แล้วนะครับที่ไม่มีซ้ำแต่อยากส่งเนี่ย นะครับ เราให้กำหนดอย่างนี้นะครับกำหนดส่ง เพราะว่ามันไม่มีการตัดสินแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เกณฑ์ก็คือใครส่งก่อนก็ให้สิทธิ์เขาไป ถ้าเกิดเดี๋ยวส่งสองโรงซ้อนกันมาอย่างนี้ต้องมาตัดสินเราจะไม่ตัดสินแล้วนะครับ ใครส่งก่อน ให้สิทธิ์ นะครับขอให้ส่งตรงที่ทางรอง รองสุจิตานะครับ ถ้าเกิดมีสองคนสองโรงสามโรงสี่โรงไม่รู้เวลาไหน ใครโทรก่อน เบอร์เดี๋ยวแจ้งให้ทราบทีหลังนะ ผอ.โกศลมีอยู่แล้วเบอร์ ในกิจกรรมต่างๆ จากคณะกรรมการ ปฐมวัยก่อนนะครับปฐมวัยนี่ มีท่านผู้อำนวยการ ทศพลน้อยใสนะครับเป็น ประธานในในกลุ่มนี้นะครับ เป็นประธานในกลุ่มนี้ แจ้งอีกนิดนึงเรื่องของกรรมการนะครับท่านประธานนั้นไม่มีสิทธิ์ในการตัดสิน คณะกรรมการเป็นผู้มีสิทธิ์ในการตัดสินก่อนที่จะตัดสินท่านต้องคุยกันให้ชัดเจน นะครับต้องคุยกันให้ชัดเจน นะครับ ถ้ามีปัญหาอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับก็ทำ บันทึกแจ้งมาที่คณะกรรมการกลาง การเล่านิทานนะครับประกอบการแสดงประกอบสื่อมี คุณครูนพรัตน์ เรือนขำ ครูมนัชนกชูถิ่นครูวราพรสิริสุขประเสริฐ ครูจันทิมา นามสกุลเขาให้มาตัวเดียวผมไม่รู้จะอ่านไงนะ จิ๋วนะครับ อันที่สามการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปัก ครูคำสอนมาทานายสมยศมาลีนางรัติการพรหมสุพรหม ครูสมนึกนิพนธ์ครูนงนุชบุญกาวินนะครับสัตว์ครูกฤษณาภูมิยอด ต่อไปสาระสุขศึกษาพละศึกษานะครับ เอ่อผอเสน่ห์นะครับอาจารย์ประเทศเป็นเป็นประธานนะครับ กรรมการ ฝ่ายรับรายงานผลก็มีรองสุจิตาจากทางนายสุริพงษ์มณีสว่างนางสาวกัญจนาสอนแก้ว แล้วก็ ครูกัญจนาทองเนียรัตนะนะครับอันนี้ก็เป็นรายชื่อของคณะกรรมการนะครับถ้า
เมื่อไรให้ฉันลืมเรื่องเธอไป ไม่อยากพูดถึง ให้ยิ่งช้ำยิ่งจำยิ่งถูกทำร้าย เจ็บช้ำปางตายป่านนี้ก็ยังไม่หาย เธอรู้บ้างไหม ต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะลืม